ระหว่าง HONDA กับ TOYOTA นะครับนะ เป็นท่านผู้ชมจะเลือกยี่ห้อไหน ถามแบบนี้เนี่ยโอ้โหตอบกันยากเลยทีเดียวสำหรับ HONDA ก็มีรายละเอียดอีกแบบหนึ่งถ้าเป็น HONDA นะครับก็จะได้ดีไซน์ที่โดดเด่นสวยงามรายละเอียดนะปานีตประดิษฐ์ประดอย รวมถึงเทคโนโลยีที่จับใส่เข้ามา เน้นย้ำไปที่ตัวเก๋งสักนิดนึงแล้วกัน ก็จะมีตัวรุ่นย่อยที่เป็น อี เอช อี วี ที่เน้นในเรื่องของความประหยัดและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี Accord Civic ก็จัดมาให้แบบเต็มที่กันเลยทีเดียวนะสำหรับตัว HONDA นะ ลูกค้าครับ HONDA เนี่ยเขาจัดเป็นแบรนด์ที่อยู่ตรงกลางไปจนถึง High End นะนะครับถ้าผมเกริ่นแบบนี้ท่านก็จะมีความคิดนะครับที่เสียงในหัวเพิ่มเติมเข้ามานะถูกไหมสำหรับฝั่งเนี้ยนะครับนะ TOYOTA ก็จะทำการตลาดตั้งแต่ระดับล่างถึงระดับบนกันเลยทีเดียว ระดับล่างก็โอ้โหมีให้ลูกค้าได้เลือกใช้งานกันตั้งแต่รถที่เป็นระดับตัวเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อยต่างๆ นานายาริสแอลติสนะหรือว่า Camry หรือว่าจะเป็นรถใหญ่ๆ อย่าง เอส ยู วี Fortuner กระบะ Revo มีมาให้เลือกเยอะมาก เพราะฉะนั้นการทำการตลาดเขาก็เลยอยู่ระดับล่างขึ้นไปทำไมถึงพูดอย่างนั้นเราเห็นนะ แล้วก็เป็นการพูดคุยกันตั้งแต่ยุคสมัยเก่านะครับนะ HONDA ไม่มีใครเอาไปทำรถแท็กซี่ แต่ TOYOTA เนี่ยนะครับนะเขามีให้เอาไปทำรถแท็กซี่ และเป็นแบรนด์ที่สนับสนุนนะครับนะให้เอาไปทำแท็กซี่ ดูจากอะไรเมื่อก่อนนี้อ่ารีโมใครเคยเห็นไหมยังทันไหมที่เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับนะที่เอามาแบบทำแท็กซี่อย่างเดียวเลย เป็นรุ่นประหยัดเนี่ยเห็นไหม TOYOTA เขาสนับสนุนเขาออกรถมาเนี่ยรุ่นที่เอาไปทำแท็กซี่โดยเฉพาะแต่ HONDA เนี่ยเราไม่เคยเห็นเลยนะเราแทบจะไม่เคยนั่งเลย ถ้าไม่เป็นปัจจุบันนี้ที่เอาไปเป็น Grab เป็น Bolt เอามาขับกันแล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นแท็กซี่มิเตอร์สีเขียวเหลืองสีชมพูไม่มีมาสำหรับค่าย HONDA นะก็มีจะเห็นเฉพาะทางฝั่ง TOYOTA ในส่วนนี้นะแล้วก็ถ้าเป็น TOYOTA เนี่ยเขาเน้นกันในเรื่องของความทนทานอะไรหาง่ายซ่อมง่าย พอหลุดจาก warranty ศูนย์มาแล้วเนี่ยก็จะดูแลกันเองในความรู้สึก แต่ถ้าเป็นในฝั่ง HONDA ก็ยังจะต้องพึ่งพาศูนย์อยู่ อะไหล่บางตัวเนี่ยมีราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่าทางฝั่ง TOYOTA สักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าถ้าสำหรับยอดขายเนี่ยต้องบอกว่าทางฝั่ง TOYOTA เขาน่าจะจะขายได้ดีกว่า เพราะว่าตัวจำนวนรุ่นย่อยเขามีให้เลือกเยอะ ทางฝั่ง HONDA ไม่ผลิตกระบะถูกไหมฮะ แต่ทางฝั่ง TOYOTA เนี่ยเขาไล่มาเลย ยาวไปจนถึงรถตู้นู่นเลย เพราะฉะนั้นก็จะแตกต่าง เพราะฉะนั้นถ้าเรียบหรูดีไซน์ดี ออกแนวแบบเทคโนโลยีมาล้ำสมัยไป HONDA สำหรับการใช้ทั่วไปอเนกประสงค์ อึดถึกทนเน้นประหยัดไปทางฝั่ง TOYOTA ผมคงพูดไม่ผิด ถ้าความรู้สึกมันออกมาแบบนั้น แต่การครองใจคนในตลาดนะ ต้องบอกว่าแล้วแต่ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็คงจะมีคอมเมนต์ที่แตกแถวกันมาค่อนข้างที่เยอะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาพูดคุยกันดูในคอมเมนต์แล้วกัน ว่าคอมเมนต์พวกนี้เราจะมาคุยกันความแตกต่างนะว่ามีอะไรบ้างมาครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้ช่วงในปีใหม่นี้ รถยนต์ที่ผ่านการตรวจคัดกรองนะครับเกรดรถให้แล้วนะครับ รวมถึงการรับประกันนะครับเครื่องเกียร์ถึง สอง ปีเต็มมาพูดคุยกับ Thorauto ได้ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้าได้ใช้ครับ